สวัสดีครับท่านวันนี้ก็พบกับพี่มะเขือกัน อีกแล้วนะครับผมกับเกม Miracle Spirit นะครับเกมใหม่เนาะสำหรับค่าย PG นะครับผมนะก็ เพิ่งได้มาเล่นวันนี้เป็นครั้งที่2นะ เข้าเลยปะล่ะนะ วันนี้ก็จะมาอยู่ที่ทุนที่ 14,000 นะครับประมาณนี้นะเพราะว่าได้ถอนออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ก็ติดใจเกมนี้นะ เท่าไหร่ล่ะแหมไม่จ่ายต่อด้วยนะไปสัก50 รอบนะครับหมุนไปยาวๆนะ สำหรับเกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับผมสำหรับค่าย PG นะแก้วน้องใหม่แล้วก็เห็นเขาเล่นกันหลายช่องอยู่นะ ก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีก็ลองมาเล่นดูเพราะเมื่อวานก็เขาก็จัดให้เหมือนกันนะครับแต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเมื่อวานนะ เขาก็เล่นพี่มะเขือก็อ่วมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังดีที่ว่ารอบสุดท้ายนะเขายังคายออกมาให้นะครับผม ดูเซวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับทุนที่ 14,000 นะครับผม โอเคยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้พี่มะเขือด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับผมแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับผมมาไหมล่ะ มาเถอะต้องมาแล้วแหละ แม่เลยป้ายนะครับผม เลยป้ายไปเยอะเลยนะจ๊ะ จะเข้าหรือเปล่านะ ต้องมาแล้วแหละโอ้โหเห็นแต่หางนะเมื่อกี้นะ ข้างนอกก็ฝนตกครับมาแน่นอนครับแบบนี้ครับผมนะ มาแน่นอนครับ โอ้ยเหมือนสุมไฟเผามะเขือนะเมื่อกี้นะ ไม่มานะครับ ลุ้นจนท้อครับลุ้นจนเหนื่อยนะครับ เหนื่อยใจจริงๆโอ้โห เท่าไหร่ต่อไหมไม่ต่อนะ นะครับผม เดี๋ยวหมดจากรอบ40เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเป็น2เท่านะจะไปที่80ลองดูนะครับผมนะมา ว่าเขาจะเข้าไหมนะครับจะเข้าดีหรือเปล่านะครับผมนะ ยังไม่เจอยังไม่ใกล้คำว่าฟรีเกมเลยนะ ลูกมา come on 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 โอ้โหไม่จ่ายต่อนะ come on come on yeah come on K แถว2 K แถว2 K ก็มา ขอ Q แถว2อีกได้ไหมเป็น Y มาแทนจัดให้ มาแต่3มาแต่2นะไม่เคยมา4ตัวนะครับ Come on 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 ไม่มา โอ้ยเรียกจนเหนื่อยนะครับ เรียกจนเหนื่อยจนท้อนะครับผม แต่ตอนนี้พี่มะเขือก็เริ่มจะท้อๆถอยๆนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่มะเขือหน่อยนะครับ มาซัดกันเลย50รอบ โอ้โหอย่าบอกว่าจะเข้าตอน51 80นะ เจริญพรญาติโยมเลยนะ ยังมีลุ้นอีกนะครับผม มาเถอะพ่อเอ้ยมาเถอะ โอ้โหมาบ่อยนะครับมาบ่อยนะแต่ไม่เข้านะ เอามาเถอะ โอ้ยนะครับ โอ้โห เหมือนแบบ มาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะครับผมนะไม่น่ารักเลยนะพูดน้อยนะ ไม่น่ารักนะพูดน้อย นะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรนะครับมันเป็นเกมของเกมน้องใหม่นะครับผมของค่าย PG นะครับผมมันเรียกว่าเกมMiracle Spirit หรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็กราบขออภัยกันด้วยนะก็เพิ่งมาเล่นวันนี้เป็นครั้งที่2เองนะครับผม นะครับผมนะ นะ ตอนนี้ก็หายไปประมาณน่าจะ 3,000 เกือบจะ 3,000 นะครับได้แล้วเนาะ หรือเกมนี้มันจะไม่ค่อยชอบเราเวลาเราเบ็ดแบบช่วงกลางๆเนาะ ต้องร้อยขึ้นไปเลยใช่ไหม ต้องคิวมาแถว2แล้วแหละ ตอนขอให้มาแบบตัวเดียวอย่างนี้ไม่มานะครับแต่อย่างนี้โผล่มาประจำเลยนะ ดูซิดูซิดูซิ ไม่เจอเลยครับผมไม่เจอคำว่าเข้าฟรีเกมนะมันทำไมเข้ายากเข้าเย็นนะ ทีเมื่อวานทำไมเข้าจังเลย ขอเป็นเคแถว2ได้ไหมวายมาจัดให้ไปอีก โอ้ยน่าจะเป็นพูดเขียวมานะถ้าพูดเขียวมานี่จะจำหน่อยนะ วายมาพูดน้ำมาแถวแรก พูดไฟมาแถว3วายมาแทนพูดน้ำได้เฉย พูดน้ำมาทำไม นะครับผม โอ้โห นะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นเบ็ด120ไปเลยครับผมนะ เพราะว่ามันก็นะ120ไปเลย120ไปเลย สัก30 30นี่แหละนะ ถ้าเจ็บจะได้ไม่ต้องเจ็บเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมาเถอะเวลาเปลี่ยนเบ็ดไปชอบมาอย่างนี้ตลอดนะแต่ก็ไม่เข้านะเห็นไหมเห็นแต่หางนะเมื่อกี้นะ โอ้โห มาอ่อยเหยื่อแบบทุกรอบให้เห็นตลอดนะ free spin นะ เฮ้ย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 โอ้ยากครับแบบนี้ อ้าว แล้วที่อย่างนี้เข้า อะไรวะ โอ้โหเอาที่อย่างนี้เข้านะครับพอเรียงกัน1 2 3นะ อีก4 5 6ไม่เข้านะ เข้ามาก็เงียบใส่กันเฉยเลยนะครับผมนะไม่มีปฏิสัมพันธ์ขอดอกทักทายบ้างหน่อยสิ เคแถว2ไม่มานะทักทายเบาเกินนะครับผม A คูณ8ที่เท่าไหร่โอ้โหนะ มีอะไรจ่ายได้อะไม่มีเลยนะ โอ้โหเคมาพูดน้ำแถว3มาว่ะ มาว่ะ มาเฉยคิวจ่ายต่อ16มาอีก โอ้โห โอ้โหก็กำไรอีกแล้วนะครับผมนะ เท่าไหร่ละเท่าไหร่ 17,952นะ ยังเหลืออีก4รอบหมุนนะครับผม เป็นไง เดี๋ยวอีก2รอบหมุนนะตู้ไฟมาอีก เยอะอยู่เยอะอยู่เคมา ถ้าพูดน้ำมานะท่านผู้ชมโอ้ย บ่อยากสิพาก นะครับบ่อยากสิพากเลยนะครับผมนะ โอ้ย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  จัดมาจัดมาลูกจัดมาจัดมา เท่าไหร่ล่ะ แน่นะครับ สุดอยู่นะ <laughs> กดเองดีกว่านะมันก็จะเป็นแบบ กำไรอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวเราลงไปที่เบ็ดต่ำๆกันดีกว่านะไปซื้อฟรีเกมเล่นกันดีกว่านะครับผม ไม่เอา ไม่สนุกนะ อ่ะเบ็ดสัก20นี่แหละนะครับผมนะสัก50รอบนะครับผมเพราะว่าเอ้ามันทำไมเอา20ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ นะ ไปสัก50รอบนะครับผมลองดู เพราะว่าเบ็ด สูงๆกลางๆไม่ค่อยจะเข้านะครับลองดูที่เบ็ด20ดูนะ เดี๋ยวอาจคลิปหน้าอาจจะมาทำแบบทุนน้อยๆลองดูนะว่า เกม Miracle Spirit มันจะ work หรือเปล่านะครับจะเหมือนพี่มาจองเขาไหมนะสำหรับทุนต่ำๆอาจจะ bet ละ1บาท2บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมรับชมรับฟังกันนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับพี่มะเขือเอาไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เออ เท่าไหร่อ่ะ ตาอีกโอ้โหเท่าไหร่อีก โอ้โหพูดเขียวก็มาจ้า20 บาทจ้า20ก็แตกอีกแล้วนะครับผม20ก็แตกอีกแล้วนะ รู้สึกว่าหิวข้าวซะแล้วล่ะครับตอนนี้นะ <sighs> นะครับ โอ้โห นะ นะ ปูไปเลย มีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคบ้างเลยนะ มาไหมมา ไหมพูดไฟแถวมา พูดน้ำ1 2มาจ้า ใบไม้เขียว โอ้ยนะครับมันก็โอเคอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราจะเบ็ดบาท2 บาทเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ แล้วก็จะมาลองทำให้ดูนะว่ามันจะ work หรือไม่ work นะครับผมรับทุนต่ำนะสำหรับเกมนี้นะ Miracle Spirit นะครับผมยังไงก็ฝากน้องเขาไปด้วยนะน้องเขาเพิ่งมาใหม่ครับผมดูแลน้องเขาหน่อยนะครับ แน่ อยากกินหมูกระทะนะครับคงจะได้กินแล้วแหละนะตอนนี้นะ ก็เป็นช่วงเวลาแบบนี้ นะ วันนี้ก็นะครับ ก็บวกนะที่สำคัญคือบวกนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องพี่มะเขือกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับผมสนุกสนานพอหอมปากหอมคอกันนะครับทุกท่านแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะจ๊ะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรได้โอ้ยไม่ใช่พูดผิดควรได้รับคำแนะนำนะ จ๊ะ โอเคครับผมวันนี้ก็ ต้องขอกราบลากันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอจากลากันไปก่อนสำหรับค่ำคืนในวันนี้ กราบลาและสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ